อนล้วนควรมาแม่ให้เหมือนกันคันเลี้ยวเห็นหน้าเขาเมื่อนั้นเจ้าเปิ่นเวิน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 เปิ่นเปิ่นเวินเปิ่นเวินเปิ่นเวินสาวหมอลำเขาว่าสิเอิญกว่าเจ้าแม่นบ่คานนานๆละจะมาเห็นหน้านานๆละจะมาเห็นหน้ามาเห็นหูเห็นตานั้นมาเห็นคิ้วคือเสียงสาวนักเรียนอยากได้เมื่อไหวความสองสองในนานนวลนา ในนานนวลนาฮักกันนานสัญญาให้แน่นฮักกันนานสัญญากันใบอย่าป้าอย่าไล่กันเด้ออย่าป้าอย่าไล่โอ้ยกันเด้อโอ้ยกันเด้อ
ขึ้นทั้งคุณเด้อขึ้นทั้งคุณ ขึ้นทั้งเวทีเลย มีมีเงินร้อยหนึ่งไหม เดี๋ยวให้หญิงมีเงินร้อยปะ